เอาละครับคุณผู้ชมเรื่องราวของวันนี้นะครับไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้กับเรื่องราวของคุณเป๊กสัญชัยแล้วก็ธัญญาธัญเรศเองตระกูลนะฮะกับกรณีคลิป เมียหลวงนะลวงสังหารภาค 2 ต้องขอบอกว่าตอนช่วงอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
ใช่ศุกร์ที่แล้วค่ะ
เราไม่คิดว่ามันจะ ใหญ่โตขนาดนี้
ถูกต้องคนแบบเฝ้ารอมากว่าแบบจะเป็นยังไงต่อไปซึ่งเมื่อวานสดๆร้อนๆก็ได้มีการแถลงข่าวของทั้งคู่แล้วเรียบร้อยขอนิดนึงคือขอแอบมาพี่เป๊กคือพอซอไปเข้าห้องน้ำเจอพี่เป๊กก็สวัสดีค่ะพี่เป๊กพี่เป๊กน่าเครียดมากนั่งท่องยืนท่องบทน่ะเป็นกระดาษ
ครับ
A4 เลยคือกลัวว่าจะพูดผิดหรือพูดถูกคือทุกอย่างต้องเป๊ะตามสคริปต์ที่พี่เป๊กเตรียมมา
สรุปแล้วมันจะลงเอยยังไงอีกฝั่งจะว่ายังไงซ้อมอีก
ล่าสุดเมื่อคืนได้คุยกับธัญญาซอก็ยังไม่หลับไม่นอนเหมือนกันก็ขอเช็คข่าวต่อบอกว่ารู้มาว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณแม่จะแถลงข่าวเหมือนกันน่าจะภายในวันสองวันเนี้ยค่ะงานนั้นจริงๆเขาธัญญารู้มาว่าเขาติดต่อพิงกี้ไว้ปรากฏว่าลูกค้า cancel ก็เลยมาเอาธัญญาแทนธัญญาก็ไม่รู้ว่า cancel พอพิงกี้ cancel หรือตัวธัญญาหรือตัวลูกค้าเลือกธัญญาเองก็เลยกลายเป็นข่าวอีกไงคะว่าแบบทำไมมันดูแบบเหมาะเจาะกันอะไรขนาดนี้ไง
ตั้งแต่กลับมาครับได้มีโอกาสเจอกับครอบครัวไปแล้วไปผลิตน้องลอนดอนแล้วใช่ไหมฮะ
ก็นิดหน่อยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าครับ
ก็ตกลงกับคุณไก่ไปไงว่าจะกลับมาก็จะมีลูกกันอีกชื่อน้องลอนดอนถ้าได้นะ
แกพูดตรงดีนะ
แหม ผมว่าคนชอบแก้เพราะเขาพูดตรงนี่แหละ
ใช่ใช่พูดตรง
แล้วผลิตกัน2 วันที่ผ่านมามีเวลา
ผมก็ยังงงๆผลิตนิดหน่อยหรือผลิตยังไง
มันผลิตยังไงเนี่ยนิดหน่อยเนี่ย
ก็
มันคือยังไง
คล้ายๆเราไม่มีสิทธิ์แบบเต็มที่ครับผม
ช่วงนี้มันต้องเดินสายด้วยใช่ไหมครับเอายังไงเดี๋ยววันนี้น่าจะมีโอกาสผลิตอีกนะครับติดเมื่อไหร่โทรหาวูดดี้นะฮะเราจะได้ประกาศให้ทุกคนรับทราบนะฮะแต่รู้สึกว่ายังมีอีกหนึ่งคน
ครับ ครับ
ที่คุณอยากเจอเขามากแต่ยังไม่ได้เจอเลยนั่นก็คือด็อกเตอร์สมจิตจงจอหอทำไมถึงอยากเจอเขาครับ
ก็เขาเหมือนกับเป็นพี่ชายผมครับเป็นพี่ชายแล้วเวลาผมจะไปแข่งกีฬาชกมวยก่อนผมขึ้นชกทุกครั้งที่ผมไปแข่งนี่ผมก็จะโทรหาพี่ตลอด
ครับ มาแล้วล่ะครับข้างหลังครับขอต้อนรับดรสมจิตจงจอหอครับ
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญเชิญเชิญ
ครับ
โอ้
ยังไม่ได้แสดงความยินดีนะครับเพราะว่าเจอกันก็ยังไม่ได้พูดคุยกัน ครับก็วันนี้ก็แสดงความยินดี
ครับ
นะครับที่ทำสำเร็จ
มาเชิญนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนจอก่อนจอก่อนนะฮะทั้งคู่เลยโอ้โหนั่งใกล้ๆกันก็ได้ครับเดี๋ยวออกทีวีร่วมกันนี่เขา
ครับครับ ครับ
train กันมา <coughs> นี่เขาฝึกซ้อมกันมาเป็นเวลากี่เดือนกี่ปีฮะที่รู้จักกันมา
จริงๆรู้จักกันมาประมาณ10 ปีได้แล้วครับ
ครับ
ครับตั้งแต่เรามาชกมวยกีฬากองทัพบกด้วยกัน
ครับ
ครับเราก็เห็นแก้วเล็กๆมาก็มา
ครับ
เหมือนพี่กับน้องมากกว่า
ครับ
นะครับเป็นพี่รุ่นพี่ในค่าย
ครับ
ก็คลุกคลีกันมาชกด้วยกันซ้อมด้วยกันกินนอนด้วยกัน
อ่า
รู้จักนิสัยใจคอกันหมดนะครับส่วนใหญ่นักกีฬาจะรักกันอยู่แล้ว
อ่า อ่า
นะครับอยู่ที่ว่าเราจะสนิทกับใครมากที่สุดแค่นั้นเอง
ครับ ได้ข่าวว่ามีอะไรจะพูดกับแก้วด้วยใช่ไหมถ้ามีโอกาสอยากจะบอกอะไรกับแก้ว
ครับก็อยากจะบอกว่า วันนี้เราทำได้สำเร็จก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับน้องเขานะครับเพราะว่า วิธีทางชีวิตของเรามาแต่ละคนไม่เหมือนกันแก้วนี่คล้ายๆผมมากที่สุดเพราะว่าหนึ่งมีความพยายาม
ครับ
นะครับมีความเพียร แล้วก็มีความผิดหวังเสียใจร้องไห้ทุกอย่างมันปนด้วยน้ำตาเพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เรา
ครับ
ผุดขึ้นมายืนตรงนี้ได้รู้สึกว่า สิ่งที่เรามองข้างหลังนี่คือความภูมิใจ
ครับ
เราก็จะดำเนินในสิ่งที่ดีต่อไปเพื่อสังคม
ครับ
อยากจะบอกตรงนี้ว่ากำลังใจที่ดีให้คือว่า สิ่งที่เราทำตัวนี้เรามั่นใจว่าเราทำดีแล้ว
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายมันมีให้เรามอง
เออ
เป้าหมายไว้แล้วก็ค่อยก้าวทีละก้าว ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่อยๆทำศึกษาหาความรู้เข้าตัวเอง สักวันหนึ่งโอกาสจะเป็นของเรา
ต้องขอบอกว่าตอนนี้เราจะได้มีโอกาสชิมนะครับรสชาติส้มตำปลาร้านะฮะของคุณแก้วนั่นเองนะฮะ
อันนี้อร่อย
ตกลงเผ็ดหรือเปรี้ยว
กินไหม
ผมจะบอกเลยว่าถ้าคุณเปิดร้านส้มตำเนี่ยเกิดแน่นอน
ครับ
มันอร่อยจริงๆ
อร่อย
เรามาคุยกับอาต้อยกันบ้างดีกว่านะครับพูดได้ว่าเป็นพิธีกรที่ เป็นตำนานแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วเนี่ยหน้ายังเด็กแต่ถ้าอายุเนี่ย ในทุกๆสื่อแล้วตอนนี้มากที่สุดหรือยังในทีวีบ้านเรา
น่าจะมากที่สุดครับ
โอ้จริงๆ
68 ปีนี้
68คุณผู้ชมผมต้องขอบอกนะครับว่าไม่ว่าจะเจอใครที่ไหนในวงการบันเทิงทุกคนก็จะต้องพูดถึงมาตามนะว่าอยากจะแข่งอยากจะเล่น
ใช่ใช่
คือดาราไปขอเล่นเยอะไหม
เยอะมากครับเยอะมากตอนนี้เรา
ครับ
list รายชื่อไว้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็เปิดโอกาสให้คนทางบ้านเนี่ยตอนนี้คนทางบ้านเนี่ยพอออกอากาศไป2
ได้ข่าว
ครั้งแล้วก็ feedback เริ่มกลับมาที่จะขอสมัครเล่นเกมเยอะมาก
เยี่ยมเลยนะครับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ